สบายดีทุกคนยินดีตอนรับเข้าสู่ซ่องสาวลาวสะพายอีสานเนาะทุกคนอ่าเมื่อนี้ก็พากันมาเลี้ยงควายอยู่ที่ป้าหยางเนาะทุกคนอยู่สวนหยางคู่กับญาน,นี่แหละว่าจะมาปล่อยเลี้ยงเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็สลากะจะมัดมันไว้ก่อนเนาะเพราะว่าสลาราจะไปเห็ดหัวอ้อมมองน,องน,องนอง้องๆอยู่อยู่ข้างล่างบุนเนาะทุกคนเพราะว่า น้องบยานลวดแล้วเนาะลวดเส้นเดียวน้องก็พากันบูออกไปหากินญ้าเนาะทุกคนไปกินญ้าไอไปกินข้าวเนาะทุกคนข้าวปูกับญ้าอยู่ให้หนามันกินหวงหนึงเนาะประมาณก้อนนึงนีงน่แรนกิดนเบืดอุกคนน้องออดกากําลังอย,อยู่นะจับทั้งสองโตเลยบ่ <laughs> ลามน้องไว้นี้ก้อนลวสิไปหาเห็ดอยู่ข้างล่างอยู่เถียงเนาะทุกคน เบิ้งควายข้าเจ้าแล้วเบิ้งประกวดควายแล้วมาเบิ้งควายเจ้าขวางว่าเป็นควายแค่เนาะทุกคนตาสะอ่อนอิลีเนาะไปหอดแล้วก็เว้าอีอย่างบ่ออกเลยเนาะตื่นเนาะทุกคนตื่นควายใหญ่เนาะคิดคํเว่าบ่ออกเลยแต่เดี๋ยวไปลามก่อนจะมาลามไว้นี่เนาะทุกคนอันนี้ก็ปังลักลามไว้แล้ว กินยา้าต้องว่าไลยเอามาเอาขึ้นมาล่าเมื่อวานนี้เนาะปล่อยเลี้ยงเมื่อวานนี้ละกะเมื่อนี้บ่ได้ไปหาเกี่ยวญ้าก็เลยเอามาล่าไว้เนาะให้มันเลมยญ้านําปลาอย่างนี่แหละว่าปลาอย่างฟังพูนก็หลยไลายาแต่ว่าเอามันข้ามสะพานยานมันบข้ามเนาะยานมันยานมันกระโดดอันแม่นี่มันก็มีลูกมันหมานใหญ่แล้วบ่อยากพาไปเนาะยานลูลูกยานมันลูลูกมันในท้อง สีเฝ้าอยู่นี่บ่สีเมื่อลราบ่หน,น่อยเดี๋ยวแม่ลงไปเห็ดนั่นก่อนไปตัดมันไม่ไพ่ลำไพ่เอามาแต่บ,บ้านพุ่นเลยพุ่นเด้ยอยมให้ขี่เราแบบน,นี้เอ้าเอา้าเออเขาคุ้มมันอยู่เ,เ,าเ,าเนาะน่ะดีใจมัก,กคักขี่ควายอยากขี่ตะโดนแล้วแหละ เอามันเถิงอีกอยู่ติอย่าหะใส่เด้อหะต้นยางนะเล่มกินแถวนี้แหละอืมบ่กินดอกอืมเอ้ยๆๆอย่าหาเด้ออืมแม่มันห่วงบ่ ยางวนอยู่นะ่นละกินกัะบอกินนมันอยากยางกินแล้วเดี๋ยวเฝ้าไปเฮ็ดก่อนแล้วเราจะมาปล่อยเลี้ยงเอาเดี๋ยวนี้ก็ลามไว้ก่อนป่ะแับน,นี้พาไปเฮ็ดออมหัวหัวออมอเออคีมันดูดูหยอกนะมันดูดูมันก็นให้คีคือเก้าลละเบิง่งมันก็นให้กินนะนะ อันนี้เนาะทุกคนไม่ไพ่เทียนปูเอามาแตะนาโนนหัวสร้างมาเอาไว้อยููข้างเหือนนั่นแหละเนาะทุกคนสราก็จะเอามาเฮ็ดลักอ้อมหุนอ้อมวิหุนอีกเนาะปะบันนี้เอาไปค้อนแล้ะก็สีเหลาเนาะสีแหลมมันให้มันเหลหลมแล้วก็ตอกใส่เนาะทุกคนเพราะว่าขั้นเฮาคุด เอาคุดเอาเสียมคุดมันกับสีบอแน่นเนาะทุกคนไปเอาไปเหลาก่อนเอาเลื่อยตัดก่อนเนาะ ลราบันีลืมมองลืมทีแล้วใส่วัดไม่กันนะ สิได้อันหนึ่งส่วสิได้ท่ทอนนึงโอ้ส่เวลาโดนอ๋อตอนนี้กะตัดแล้วๆเนาะทุกคนเฮ็ดซํานี้ก่อนเนาะคันบ่พอจังเอาจังตัดสองลำพูนตติมอีกเนาะทุกคนอา่าเดี๋ยวซอเราจะเอาไปจะเล้าเนาะทุกคนยังสีเลาอีกเนาะเลาให้มันนั่นนี่ให้มันเหลมๆเนาะอ๋อับนี้อยู่ในขั้นตอนเลา้า เอาที่ไรไงวะจามีก็เอาแล้วพอได้ตอกเข้าก็เอา เมล็ดบัดน,นี้อ้อยอีหยังเนาะคั่นค่ายใช่ไปแบบน,นี้เดี๋ยวเอาไป,ปกรณ์ไว้นี่ก่อนเพื่อบ่พอจะเอามาตัดใหม่อันนี้ไปลองใส่ก่อนว่าพอดีบ่ ที่เฮ็ดนี่ไปพุ่นแล้วเนาะทุกคนที่ปักแต่นี่ไปเฮ็ดคนเดียวกันยากแน่จัหน้อย yeah ก็กองเงินก็กองยาเสนีเริ่มไปขี้นั่นมันบาดิวบ่อยังเลยกินยาซะเยแม่ส่งคลิปตัดเอาแต่ตอนที่หนูขี้มันเด้อส่งมาให้แม่เด้อ พอเนาะทุกคนเดี๋ยวสิไปตัดตืมก้อนเนาะตัดตืมอันยังทางพุนยังทางเถิงผุ่นโซนนั้นยังบบมีเนาะทุกคนเดี๋ยวสแลอกจะตัดตืมก้อนเนาะอ่อาบันนี้หอดขั้นตอนอ,อมลวดแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวสิเข่งลวดให้เข่งเค้งตึงๆเลยว่าสิยูโบใส่สองเซนเนาะ ดีที่สุดแล้วบม่ได้ปล่อย,อยไฟเนาะทุกคนมันเลยกว่ายานเนาะมันนี่เฮ็ดให้ตึงกว่าเก้าตอกลักให้มันหน,น,นากว่าเก้าเนาะนี้มันทีผลดอกให้มันทีกว่าเก้า ทอบที่สองแล้ว ทุกคนตอนนี้กเ็เฮ็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะตอนนี้กับเวลาบ่ายโมงแปดนาทีเนาะเฮ็ดส่วนสีแล้วไปพูนออมเป็นสีเนาะออมไปพูนแดดแดดแห้งเนาะทุกคนเนาะก็เฮ็ดนี่สองตาเห็นบล่ลนะเนาะนี่กับนี่เนาะดวดสองเส้นเนาะทุกคน เอาสีได้เอาทุ่งยางหูหิว้วนะทุกคนสีขาวมาใส่มามัดใส่เนาะแบบนี้จังค่อยสีเห็นอันนี้เส้นหนึ่ง,งล่างเส้นหนึ่งเนะงาะตรงมัดแบบนี้เลียงไปมันจังค่อยสีเห็นเนาะทุกคนบอรสั้นมันกับบเห็นลวดขวายกระสิบบเห็นลวดเนาะพูดแล้วขวยยังยู่เถิงพูดล้ยังยู่ป้าพูนเนาะ เดี๋ยวเซเราจะเมื่อหากินเข้าเที่ยงเนาะทุกคนเอาเดี๋ยวเซเราขอตัวลาทุกคนไปก่อนเด้อเอาไว้พบเจอกันในคลิปหน้าสบายดีเม,มือได้เกี่ยวมือเจ้าของบาทาลาไปก่อน